รีวิวเหรียญหล่อประติมากรรม พระพิฆเนศมหาลัยศิลปากร ปี 2540 พิธีเทวาภิเษก ที่รวมพระเกจิ 55 รูป ชั้นแนวหน้าทั่วเมืองไทยอธิษฐานจิตปลุกเสกประจุพลังเทวคุณนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ดู รูปร่างลักษณะของเหรียญหล่อประติมากรรม อันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะฮะ พระพิฆเนศที่เราเห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือเป็นปางเขาเรียกว่าปางลีนาโมจันหรือว่าปางปลดหนี้นะครับปางสำเร็จ ท่านพระองค์ก็จะนั่ง ในท่าปางสมาธิ จะมีสี่กร แล้วก็จะถืออาวุธครบมือนะฮะจะมีตรีศูล แล้วก็มีบ่วงนาคบาศ แล้วมีขนมโมทกะ แล้วมีบ่วงนาคบาศนะฮะ แล้วจะมีพญางูรัดที่พุงนะฮะและที่สำคัญ ท่านก็เอกลักษณ์พิเศษพระพิฆเนศจะมีงาแค่เพียงข้างเดียวนะฮะ อันนี้ก็มาให้ดูกัน สวยงามเหรียญหล่อ เนื้อนวะโลหะ แต่ว่าเหรียญนี้ก็จะมีจาน คือเอกลักษณ์พิเศษของเหรียญหล่อพระพิฆเนศมหาลัยศิลปากร ปี 2540 เป็นครั้งแรกของมหาลัยศิลปากรวังท่าพระ ของคณะจิตรกรรมนะฮะจัดสร้างโดย ศิลปินแห่งชาติ คือท่านอาจารย์วิชัยสิทธิรักษ์หรืออาจารย์โก้นะฮะ ด้านหลังของเหรียญหล่อนี้ก็จะมีคำว่า 55 ปี แล้วก็มีคำว่าคณะจิตรกรรมเห็นไหมฮะ สวยเหรียญหล่อสวยฮะเนื้อนวะสวย การหล่อการทำเนื้อสวยมาก และเจ้าพิธีครั้งนี้ก็คือท่านพระอาจารย์ชาญณรงค์ติขยาโนวัดเรา บางขุนเทียนนะฮะสายตรงพระอาจารย์สวัยสุมโน ในเมืองไทยนี่ไม่มีใครเกินแล้วฮะเรื่องพระหล่อ เรื่องงานศิลปะ โอ้โห ถือว่าศิลปินแห่งชาติกับพระอาจารย์ชาญณรงค์เนี่ยจับมือ ร่วมกัน สร้างสรรค์ผลงานพิเศษในครั้งนี้ และงานนี้ก็ไม่ธรรมดา มีท่านอาจารย์พราหมณ์ขจร อาจารย์พราหมณ์ขจรหรือ พระยานสยุมภู พราหมณ์ขจรนาคเวทินที่ในหมู่ พราหมณ์หลวงรู้จักกันดีนะฮะ ท่านบวงสรวง เป็นกรณีพิเศษด้วย เรื่องบวงสรวงเทพเนี่ยในเมืองไทยนี่คงไม่เกินท่านอาจารย์พราหมณ์ขจรนาคเวทิน เหรียญรุ่นนี้ก่อเกิดประสบการณ์หลายอย่างนะสำหรับคนเอาไปใช้ ถ้าศรัทธาจริงนับถือจริงก็จะเห็นผล ครับก็นำมาให้ชมกัน เหรียญหล่อพระพิฆเนศรุ่น 55 ปีมหาลัยศิลปากร สวยงาม ผู้ชายก็ห้อยได้ ผู้หญิงก็ห้อยดี เด็กก็ห้อยสวย เป็นผลงานศิลปะล้ำค่าฝากไว้ในแผ่นดินไทย